สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ DAY หรือ เราต้องตามทันเทคโนโลยีหรือ ที่ ให้เราประหยัดค่าแรงหรือ ประหยัดเงินในการจ้างคนนะครับ เรามีระบบให้น้ำอัตโนมัตินะครับ ตั้งเวลาให้น้ำนะครับเนี่ยครับเป็นนาฬิกาสั่งเปิดปิด ประตูน้ำ นะครับตัวนี้ประตูน้ำนะครับ เป็นวาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำไฟฟ้านะครับ เราสามารถสั่งเปิดตั้งเวลาเปิดปิดให้ รดน้ำ สวนทุเรียนนะครับ นี่ครับ ต้นทุเรียนนะครับ เนี่ยครับสั่งเปิดปิดน้ำเราไม่อยู่หรือเราไปต่างจังหวัดหรือเราไปไหนไกลๆนะครับ เราก็ไม่ต้องเป็นพะวงกับ การรดน้ำทุเรียนหรือ สวนเราอยู่ไกลบ้านเราไม่ได้อยู่ใกล้สวน เราก็สามารถเอาระบบนี้ เทคโนโลยีเข้าไปใช้เพื่อ ดูแลรดน้ำทุเรียน ของเราหรือ ผลไม้อื่นๆต้นไม้อื่นๆก็ได้นะครับไม่ใช่เท่าแต่สวนทุเรียนนะครับ เราสามารถ ที่คนเกษตรกร ลดแรงงานนะคนจ่ายน้ำให้กับต้นไม้เราก็ให้ระบบ ควบคุมการจ่ายน้ำมา แทน เราได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องนั่งเฝ้าหรือ เราไม่ต้องมา รดน้ำทุเรียนเราไม่ต้องเข้าสวนทุกวันนะครับ เราก็สามารถใช้ระบบนี้มา จ่ายน้ำให้กับต้นไม้ที่เราปลูกไว้ได้นะครับ นี่อีกหนึ่งแนวทางในโลกปัจจุบันที่เทคโนโลยี มาแรงนะครับเราก็ต้องตามให้ทันกับเทคโนโลยีนะครับ เราก็ต้องตามให้ทันเพื่อลดค่าแรงลดค่ารายจ่ายในการ ปลูกพืชต่างๆนะครับ เราไม่ต้องใช้แรงงานมาเฝ้าหรือมาคอยรดน้ำนะครับ นาฬิกาตั้งเวลาเรือนนี้ ก็ตั้ง นะครับ ดูนะครับนี่คือ ตรงนี้คือ 9:30 นจะลดตรงนี้ 7:30 นลดตรงนี้คือมารีวิวไว้ดูเลยกดตัวนี้ไว้นะครับ เปิดตัวนี้ไว้ตรงนี้จะหนึ่งขีดหนึ่งอันเนี่ย ใช้เวลาประมาณรดเปิดน้ำรดต้นเรียนรดต้นผลต้นไม้15 นาทีนะครับ15 นาทีนะครับเป็นไฟฟ้า220 โวลต์นะครับ นี้ก็เหมือนกัน220 โวลต์นะครับเป็นไฟฟ้านะครับแต่ เรายังมีระบบ ไฟ 12 โวลต์ นะครับที่สามารถเปิดปิดวาล์วได้วาล์วก็ 12 โวลต์ นาฬิกาก็ 12 โวลต์เราก็สามารถเปิดได้ 24 โวลต์ก็มีนะครับ ถ้าเราอยู่ใน พื้นที่ห่างไกลการไฟฟ้า เราก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ในการมาช่วย เป็นไฟเปิดปิด วาล์วน้ำ แล้วก็นาฬิกา ตั้งเวลาที่จะรดน้ำให้ พืชผลไม้ของเราได้นะครับ เรามี ทางเลือกนะครับ เราถ้าอยู่ใกล้บ้านไฟฟ้ามีเราก็ใช้ไฟ 220 ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยู่ห่างไกลจากการไฟฟ้าหรือ สวนเราอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงเราก็สามารถใช้ระบบโซลาร์เซลล์หรือไฟ 12 โวลต์ได้นะครับ เพราะมันกินไฟไม่เยอะแค่ไฟเปิดวาล์วเท่านั้นเองนะครับ มันไม่ได้ใช้ไฟเยอะนะครับแค่เปิดวาล์ว15 นาทีแล้วก็ปิดแล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วไฟ โซลาร์เซลล์เล็กๆแค่แผง 20 วัตต์ 10 วัตต์ 20 วัตต์ก็ได้เลยนะครับสามารถ เอานำไฟ 12 โวลต์มาลง แบตก้อนเล็กๆสักหนึ่งก้อนเพื่อ เป็นไฟเปิดปิดวาล์วตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับนี่คือ เทคนิค DIY ในการ ควบคุมสวิตช์น้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูว่าถึงเวลา 9:30 นแล้ว ระบบนี้จะเปิดให้เรา ได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนี้ก็ใกล้แล้วตอนนี้ 9:18 นาทีแล้ว 9:30 นก็ มันก็จะเปิดวาล์วให้ น้ำกับต้นไม้ของเรา พอครบ 15 นาที วาล์วตัวนี้ก็จะปิดลงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูก่อนนะครับ ใกล้แล้วนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสัก2 นาทีนะครับ วาล์วน้ำก็จะเปิดนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า นาฬิกาที่เราตั้งไว้ 9:30 นมันจะเปิด วาล์วรดน้ำทุเรียนให้เรานะครับ รอสัก นาที2 นาทีนะครับ ใกล้เปิดแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ตรงนู้นต้นหนึ่งนะครับ นั้นต้นหนึ่งนะครับ ปลูกทดสอบไว้2 ต้นนะครับ ลองระบบ ให้น้ำอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเฝ้า สวนหรือเข้าสวนทุกวันนะครับ ระบบก็จะสั่งเปิดน้ำรดทุเรียนให้เรา15 นาทีลดให้15 นาทีแล้วก็มันก็ปิดให้อยู่ที่เราตั้งนะครับ จะตั้งรดครึ่งชั่วโมงก็ได้แต่ว่าขั้นต่ำสุดได้15 นาทีนะครับ15 นาทีแล้ว มันก็จะปิดน้ำให้เรานะครับ ทุเรียน การให้น้ำแต่ละครั้ง ผมก็ลืมแล้ววันนั้นถามเพื่อนมา ว่าให้น้ำต้นทุเรียนอ่ะกี่นาทีทำงานแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ทำงานแล้ววาล์วเปิดแล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยถึงเวลา มันก็ทำงานเลยนะครับเปิดเลยนะครับดู เห็นนะครับ นี่ครับระบบ เปิดน้ำอัตโนมัติด้วยนาฬิกาตั้งนาฬิกาไว้นะครับ เรามาดูกันครับ ว่าตอนนี้นาฬิกาเรากี่โมงนะครับ เห็นไหมครับ 9:30 นมันก็ลดแล้วนะครับ ลดประมาณ15นาทีมันก็ปิด เองโดยอัตโนมัติอีกนะครับด้วยระบบของ นาฬิกาตั้งเวลาไว้นะครับ สั่งเปิดปิดวาล์ว โซลนอยด์ น้ำนะครับวาล์วน้ำนะครับ เนี่ยครับ นี่คือเป็นระบบ ที่สามารถ เอาไปติดหรือใช้ในสวน ในแปลงผักหรือปลูกพืชอื่นๆก็ได้ที่ต้องให้น้ำนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไป ให้น้ำเองนะครับใช้ระบบ ทำแทนเรานะครับใช้ระบบทำแทนเรา นะครับ เดี๋ยวเรามาคอยดูต่อนะครับว่า พอ15นาทีมันก็สั่งปิดอีกทีนะครับ นี่จะใกล้ครบ15นาทีแล้วนะครับเรามาคอยดูกันนะครับว่า ระบบสั่งปิดน้ำมันจะสั่งปิดหรือเปล่าพอครบ15นาทีนะครับ เรามาคอยดูกันนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง ใกล้แล้วนะครับ อดใจรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยววาล์วก็จะปิดน้ำพอครบ15นาทีนะครับ นาฬิการะบบนาฬิกาก็จะสั่งปิดน้ำ ปิดวาล์วน้ำนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับรอแป๊บหนึ่ง อดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคตัดแล้วนะครับ นี่ทีนี้เราก็ไปดูนาฬิกากันครับ ว่ามันตัดตรงที่ 9:30จริงหรือเปล่าเสียงดังแป๊กได้ยินไหมครับเนี่ยครับ 9:45 นาทีลดไปประมาณ15 นาทีเองนะครับ จาก 9:30ไปถึง 9:45 ก็15 นาทีนะครับระบบก็ตัดเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ เราสามารถ ควบคุมดูแลการจ่ายน้ำได้ ว่าเราจะจ่ายน้ำกี่นาที15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็อยู่ที่เราตั้งนะครับ แล้วก็เอาไปประดิษฐ์เปิดปิดไฟ ต่างๆนะครับได้ด้วยนะครับ ทำได้หลายอย่างนะครับนาฬิกาเรือนนี้ทำได้หลายอย่างนะครับ ไม่ใช่เท่าแต่จะมาเปิดวาล์วน้ำอย่างเดียวนะครับ เป็นตั้งเปิดปิดไฟ ตอน6 โมงเย็นปิดตอน6 โมงเช้าก็ได้นะครับ ทำได้หมด DAY ได้หมดนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ผมจะมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับปุ๋ยนะครับ นี่ครับปุ๋ย รดน้ำมา2 รอบแล้วนะครับปุ๋ยยังอยู่เลยนะครับยังไม่ละลายเลยนะครับ เนี่ยขนก็เริ่มมาแล้วครับ ต่อจากเมื่อกี้ผมก็เลยมาให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับมูลค้างคาวนะครับ เนี่ยครับ ต้องการความชื้นไม่ใช่ว่าโดนน้ำแล้วจะละลายทันทีเราไม่ต้องกลัวมันค่อยๆละลายนะครับนี่ครับอีกอย่างหนึ่งที่จะให้ดูนะครับเป็นปุ๋ยมูลค้างคาวที่ ใช้กับต้นทุเรียนได้ดีมากแล้วก็ละลายช้านะครับ ละลายช้าเนี่ยครับ ยังเป็นเม็ดอยู่เลยเนี่ย รดน้ำมา2 รอบแล้วปุ๋ยยังเป็นเม็ดอยู่เลยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ